ร่วมงานเลี้ยงวันชาติรัสเซีย ผู้ช่วยผบ.ทร.เป็นผู้แทนผบ.ทร.ร่วมงาน เลี้ยงรับรองเนื่องในวันชาติรัสเซีย พลเรือเอกสุวิน แจ้งยอดสุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นตัวแทนผู้บัญชาการทหารเรือ พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือ ร่วมงานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันชาติรัสเซีย ตามคำเชิญของสถานทูตรัสเซีย โดยมีนายเยฟฟินี โทมิคิน เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ณ ห้องบอลรูมโรงแรมแชงกรีล่า ถนนเจริญกรุง กรุงเทพมหานคร ไทยกับสหพันธ์รัสเซีย ไทยกับสหพันธรัฐรัสเซียมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 กับพระเจ้า ชาร์นิโคลัสที่ 2 ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 126 ปี ในส่วนของกองทัพไทยกับกองทัพรัสเซีย ได้ยกระดับความสัมพันธ์ทางทหาร โดยแต่งตั้งผู้ช่วยทูตทหาร และผู้ช่วยทูตทหารบก เมื่อพ.ศ. 2521 และในส่วนกองทัพเรือได้เปิดสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารเรือ ไทยประจำกรุงมอสโกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2555 โดยมีความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือกับกองทัพเรือรัสเซียประกอบด้วย การประชุม Navy to Navy Talk โดยมีการหารือเกี่ยวกับความร่วมมือในหลายด้าน ที่จะเกิดขึ้นภายหลังการลงนามในข้อตกลง ความร่วมมือความมั่นคงทางทะเลระหว่างกระทรวงกลาโหม กับกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ด้านการศึกษาและดูงาน ซึ่งกองทัพเรือจัดส่งข้าราชการไปศึกษาอบรมหลักสูตรต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การเยี่ยมเยือนเมืองท่าของเรือรบของทั้งสองประเทศ เช่นการเยือนเมืองท่าของนักเรียนนายเรือ และความร่วมมือในการฝึกทางทะเล และการฝึกอื่นๆ เช่นการฝึก PASEX ความร่วมมือ ด้านการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล เป็นผลจากการประชุม Navy to Navy Talk เป็นการฝึกในระดับทวิภาคี ความร่วมมือทางด้านการแลกเปลี่ยนข่าวสาร ความร่วมมือด้านการสนับสนุน การส่งกำลังบำรุง ให้มีการจัดทำแนวทางในการสนับสนุน ส่งกำลังบำรุงของเรือรบ และเรือช่วยรบ ระหว่างการเยี่ยมเมืองท่า และในกรณีซ่อมทำฉุกเฉิน ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการ ความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เช่นการจัดดุริยางค์ทหารเรือ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ระหว่างสองประเทศ อันเป็นตามนโยบาย ผู้บัญชาการทหารเรือ ในการส่งเสริมความสัมพันธ์ และการมีบทบาทนำด้านความร่วมมือและความมั่นคงในภูมิภาค ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ภาพข่าวนิราช นันทพล ทิพย์ศรีรายงาน ขอบคุณที่มาของข่าวจาก siamnews.com สยามนิว